เราเราลุยเลยทัน นี่ก็เลยกระโจนดิบอ
แล้วก็เกาที่มันไม่ไหม้ออกก่อนนะครับ
เราจะเจ็บด้วย นาฬิบายอ่ะ
นาฬิบายนี่สิก็บาเอกิโลกันนี่ มูนี่ แค่นี้กลิ่นก็
อ๋อ แต่ทำนี่นี่ทำไม่
พระแจ๊ด พระแจ๊ดเนี่ยอยู่ในป่า
การหั่นน้องกบเขาต้องทำแบบแจ็คปลาแจ็คหั่นนะ
เอ
อแจกติดต่อ
ขับรถที่รถตู้ รถตู้มาอะไรกูคือรถตู้ อันนี้แต่ดื้อนะมั้ง
ครับผมสวัสดีตอนเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะครับผมนี่เช้าเช้ามาก็ เตรียมทำอาหารกันเลยคุณป้าก็นำมาพี่แก้มมาตั้งแต่หรือไม่
ตอนเลย
น้ำพริกนะครับนี่ทุกคน แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเราก็ไปหากับข้าวมาซึ่งกับข้าวเรา เนื้อป่าหมดแล้วเราก็หาเนื้อน้ำแทนนะครับผม สัตว์น้ำนี่ครับได้ปลานะครับผมเมื่อคืน หนาวมากบอกเลย นี่ครับเรียกว่ากำลังแยกช่ำหรอ
อืม
ลื่นหรอวะ
เลื่อน
นะครับผมแล้วก็ได้กบภูเขาตัวหนึ่งนี่ กบภูเขานี่นะครับภูเขาเลยตัวหนึ่ง ครับ นี่ แล้วก็พี่ชาเมื่อเช้าไปหาเนื้อมากินได้อีกเนาะ
นายพรานายพรานใหญ่
พรานใหญ่นี่ครับ
พรานใหญ่ พาดื้อเต่าอยู่นี่นี่
นี่พาตาอยู่นี่
พาดื้อเต่าเออผ่าก็รออยู่
นี่ครับผม
มีกว่ากี่บ่มีใจอ่ะ
นี่ตอนนี้เราก็กำลังถอนขนกระรอกนะครับ
วิธีชาวบ้านอ่า วิธีชาวบ้าน
วิธีชาวบ้านนะฮะ
หากินไป
หากินอยู่ในป่านะ
หากินไปสุจริตเนี่ย
สุจิใช่
ดูบ้านเลยคนในความเราเคยไปอยู่
กับข้าวของเรา
กับข้าวเมนูกับข้าวเช้านี้เนาะ
เนาะเช้านี้
ที่เราจะแยกย้ายเข้าแยกย้ายกันคนละทาง นะคงสงสัยสงทุกคนสงสัยว่าป้าแจ็คมาได้ไง ครับป้าแจ็คมาส่งของให้เรานะครับผม
ส่งโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ
หน้าที่ของผมตกลงกับพี่เต้ไว้แล้วนะว่าจะมา ส่งให้ถึงนะครับ
โอเคหลังจากนี้ก็นั่งดูเขาเผากันรอแล้วก็ผิงไฟด้วยหนาวมาก
จะพอไหม
มันเหมือนหนูเลยนะย่างตัวเหลือง
ก็เหมือนหนูนั่นแหละกระรอกกับหนูก็ไม่ต่างกันหรอก เนื้อกลิ่นเหมือนกัน
นั่นเลย
ว่าที่แบบทุก บุญละหนึ่ง
เวลาเย่เพราะว่าใส่เย่เล็บเล็บ
ไม่เย่แบบเราเราลุยเลยทัน นี่ก็เลยกระโจนดิบอดี้ ออกมา นั่นเป็นลูกชายกันเหรอฮะเออแดะน้ำมันล้วนเนี่ยแต่เพื่อนก็เจ๊เพื่อน คือ
นี่นะครับผมเราก็รอกนะมาทำที่ แล้วก็เกาที่มันไม่ไหม้ออกก่อนนะครับผม ก็ก็เหมือนหนูนั่นแหละนะมันไม่ต่างจากหนูเลยนะ คนเอ่อ คนบ้านเรากินหนูคนที่นี่กินกระรอกนะครับที่นี่คนที่นี่ไม่กินหนูนะ
อืมอืม
มันแยกกันนิดนึง
ไม่กิน หนูไม่กิน กินได้อีหนู
แต่ก็เฮ็ดทอบบ่ จะจะได้แต่ก็บ่แต่คิดว่าแต่ลุ
อาหารนี่ถ้าผัดพะโล้นี่ดัดเดินดันเดินนี่ว่าพี่มา
อาจารย์ว่า
ไหนไหนนะ
เราจะเจ็ดด้วย
这个在里边，在里边里边，
อ๋อ
你过门来了哈，这是呀，
นาวิบายอ่ะ
那里边你这个要把哎给了个你，木呢？
我来推米破的，那个推米帕多，推米帕多这个那吧。
จะเจอกี่ชุด ตะพามองไว้กันนะ ดัน
โอ้โหกี่บ่
我要快点不？
你们人夸大不知道你啊！来来来黑的嘛，还不还不如去为了黑。
给了吧？给了吧，爸爸。啊，我妈不给给你黑了吧？
คืนนึง
黑的，别不拉咖啡，呃，怎么的没得地了了，呃，
ไม่ตัด
那该开，
啊，这个个地大不呢啦。
อืม
你可考那个不呢？
Punya belahแต่เพนนี่ punyaแต่สุยมาว่ามาพัชเนี่ยมันตากบลอแต่เนี่ยตาแค่กลันบลอแต่แค่นอกเกยิลฮาพลูบะยี่
เฮ้ยกี่ว่าอะไรครับ
นี่มีนี่มี
แต่ใจเราพูดเดียวเออมันละดัดดู เอาไม่ได้ดูด้วยวันนั้นมีเหรอ
ครับผมนี่คือพริกแกงเอ่อพริกแกงป่านะครับที่คุณป้าตำเองทุกมื้อผมบอกเลยว่าอร่อยมาก เป็นพริกแกงที่ตำไม่ละเอียดนะดูได้เลย
เป็นพริกแกงที่ผมติดใจเลยนะครับ
พริกแกงที่ผมแบบโอ้โหถ้าได้ปลากระส่งหรือว่าปลาช่อนดำพวกนั้นนะนะมาแกงนะผมบอกเลยอร่อยมากๆเลย ผมชอบกินน้ำแกงมันนะคือแบบ มันถึงเนื้อถึงรสอ่ะเขาเรียกว่าถึงเนื้อถึงรสกินทีไรก็เผ็ดทุกทีเลยแต่ว่าพริกแกงเขาเผ็ดนิดนึง กินพริกแกงคุณป้าไม่ต้องกินน้ำพริกแล้วครับผม
กินแล้วมันติดใจอะครับ
นี่คุณป้าเก็บให้หอมๆเขาก็จะมีวิธีก่อนนะ เขาจะไม่รีบนะครับเขาจะปล่อยให้พริกแกงมันหอม
มีใบตัวเราที่วิ่งยังลุยแล้วก็เจ็บเลยเต้าใช่ไหม
ฉุน อ๋อน่ากินนะ เดี๋ยวเรารอให้พริกแกงหอมก่อนนะรอดูอีกทีตอนใส่เนื้อกระรอกนะครับผมสับละเอียดเหมือนหนูนะครับผมคั่ว
อามีเมื่อกี้จะชาพี่เลีย ค่ะ
เออ
นี่มามา
อันนี้ที่บัวนะมา
มาเจ๊จ้าเจ๊จ้าเนี่ยเจ๊
ไม่ใช่ผักกระเพด
เดินในคุกคอเลยบ้ามา
ตัวขวดเนี่ยนะแต่ข้าได้มีดีกว่า
นี่นะพี่
เออว่าอะไร
นั่นแหละ
ไป
เนื้อกระรอกจันใหญ่ๆทุกคน
แค่นี้ก็กลิ่นก็
อ๋อแต่สามีนี่ถ้าไม่ถ้าขยันนะทุกคน ใครสามีมันขยันหน่อยนะผมบอกเลย
มันแม่น
แต่มันขี้เกียจนะ เอ้ยเดี๋ยวหลักกูแล้ว เดี๋ยวจอคู่พิษหรือว่า
เดี๋ยวจะดักกี้เลยอ่ะ เขาอยู่ไปเฉย ฉันได้เราชอบมัวนะครับ
คนนี้สักตาเออไป
ส่วนผม จะชอบตุนนะครับ
ดอก
กบตัวใหญ่ๆกบทูดกบภูเขาว้า
นกกระเบ้ง
เบ้งเอาเผาคนแล้วก็ใส่แกงมะตาดนะเพื่อนนะ
เพื่อนก็นี่ได้จุนี่ได้เจ๊
แกงมะตาด
คือที่ไหนทัดเออทัดแจ๊ด ทัดแจ๊ดเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้จริงๆจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เรียกเผาขนนะเขาเรียกเผาเมือก แต่ว่า ภาษาที่นี่เขาเรียกเผาขน
อันดับรอเลยเนี่ยเบิร์ดอันดับรอก็
เมือก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ว่าดับบาดได้แล้วที่เนี่ยแม่ที่ไม่เอาได้เนี่ยโคตร
มาดูละอัพโหลดเกละเกละเกละ
นี่ว่าจะเป็น
วันเดียวไม่ได้เจ้าหน้าเลยมันคิดอะไรไปเยอะ
น้ำปลื้มจะมีมีเนี่ยว่ามันจะปลื้ม จะมีว่ามันจะปลื้ม อ่าปลื้มแต่ก็จ้าได้กัน
ไป
มีแต่บีนี่ชอบ
แล้วเป็นนะ
แต่ที่ไหนที่ไหนเออเลยใหญ่แล้วก็ดูชี้ชี้กลางเนี่ยอุดบกดูกูดบกอ้อชี้เลย
น้องก็ที่อ้ออยู่อ้อที่พี่เลยพูดพอยบอยกู
เยอากิดีที่เขายิงหย่อนนะบ้า
นี่เรากูโลคาน
คนแรงเยอะ
วันนี้ดีบ้าดิแจ็ค
อะไร
อ่ะจากกันตัว
ไอ้เงี้ยฮะเรื่องอะไรเนี่ยไม่ได้เห็นเลยนะมาเนี่ย
ปากขาบะเลือกขี้นี่มั้งแล้วโอ้เยอะพี่บีมั้ง เลือกขี้มากันท่อนมาแล้วโอ้เยอะพี่บี
อยู่ชูแล้วหรอวะ
แล้วโอ้เยอะพี่บี
นั่นมันก็
มาบ้า
ไม่ยากเลยเยอะไม่ยาก
ดูเราก็ทุกชื่อมา นี่แกงมะตาดทุกคน แกงมะตาด
อาจารย์ด้วยมันก็เริ่มมาโม
มันจะเลยเละ
ใส่เนื้อกบภูเขา เราดูเนื้อกบภูเขานะครับคนน่องอ้วนๆนี่การหั่นน่องกบภูเขาต้องทำแบบแจ็คปลาแจ็คหั่นนะ
เออเจ๊ก็ติดต่อกว่าอาชีละเขาละก็เลยอ่ะ
มันนี่เบ้เหรอมาแก
ดอดับลี
เดี๋ยวเนี่ยเปลี่ยนถอดท่อเลยแล้วบอบป่าในข่าวฉันพวกก็พูดนี่มั้ง แล้วว่าเล่าหนูก็เลยสาระคิดดีนี่มั้งโอ้โห อาเจ้าเดพี่บีเดพี่บีชื่อนี่เลยนะอ่าพลอกขี้แต่อากีพลอกขี้อากีพ้นแต่กี้ใจเลยบ่ ยิปืนเนี่ยบ้าบ้าที่ เอิมละอ่าพลอกขี้โพโนเลยปืนคุบไปบอกไป
ได้ด้วย
อืมนี่ครับทุกคน แกงเราสุกแล้วนะครับผม แกงกบภูเขา
เขียนก็ตู้มาตั้งนานแล้ว
พี่เก๋ป้าแจ๊กเจเออต้องให้ป้าแจ๊กหน่อยเจ้าของกบนะครับผม
กลับละกลับละ <laughs>
นี่ครับผมแกงกระรอกนี่ก็ขี้เพี้ยกระรอกนะครับผมแล้วก็ผักกูดผักลำผักชีซื้อกินอยู่กินป่ากับธรรมชาติเนาะแซ่บๆทุกคน
ผมแค่เชื่อกูรู้ป่าวเดี๋ยวบอก อร่อยอร่อยเลยนะเช้านี้
เลยเออ ทำในเราก็เนี่ยนอนเป็นมาจากที่ดีกว่า ดีกว่า
ครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมสัมภาระเข้าของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราจะเข้าไปในป่าลึกนะครับผม นะไปแคมป์แล้วก็ไปหากับข้าวสักมื้อสองมื้อนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็มารุ้นไปพร้อมกันกับเราเลยนะครับผมนี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เรารอคุณป้าเนี่ยไปขุดไส้เดือนก่อนนะทำเหยื่อเบ็ดนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวสักพักแล้วก็จะเดินทางกันนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เตรียมข้าวของเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เตรียมอุปกรณ์ล่าไปนะครับผมเราจะไปยิง ลูกอ๊อดตัวใหญ่นะครับผม ในลำน้ำนะครับผมนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ ล่าลูกอ๊อดนะครับผมแล้วก็นี่รอคุณป้าเตรียมเบ็ด เตรียมอะไรนะฮะนี่เขาของก็คนละหนึ่งแบกหนึ่งแบกเลย จะรู้หน้านุวิมเขาพักคืน
ดวิธีละยาละดกูพูดกู
เอ้ยนัทก็ไปได้เคยมา
อืม แล้วไปเนี่ยมันมาที่ละ
โอเคทุกคนเราจะนี้จะเดินทางก่อนนะ
นี่อ่ะ
อืม คุณลี่แหละ ไปครับผมออกเดินทางออกเดินทางกันเลย เขาป่าลึกแล้ววันนี้ วันนี้ท้องฟ้าร่องไม่มีก้อนเม็ดเลย
那多的别看哎呀，那个别问。
ระวังนะเพื่อน อันนี้สะพานไม้นะ
ทำไม้ไผ่
สะพานไม้ไผ่นะระวังนะ เดินดีๆนะ
เส้นทางโอ้ยเส้นทาง ก็ต้องเดินตามน้ำตามลำธารนะครับผม เพราะว่าสองข้างฝั่งเนี่ยมันรก ไม่ใช่อะไรหรอก มันรกแล้วบางทีมันก็เป็นผาหินโอ้ยผาหิน นะครับผม ผาหินสูงๆแบบนี้ดู นี่มันเป็นผานะครับผม มันปกคลุมไปด้วยพวก ต้นไม้เถาวัลย์ เมื่อกี้เดินผ่านเห็นปลา น้ำเชี่ยวนะตัวเบลอเลยสีดำ แต่ไม่รู้ว่าปลาชนิดไหน โอเคเดินต่อครับผม ก็เดี๋ยวเราก็วางแผนกันว่าเราจะหาที่พักใกล้ๆแถวๆนี้นะครับผม ก็เข้ามาลึกมากพอสมควรแล้วเพราะมัน ใกล้เที่ยงละ ต้องเตรียมที่พักอีก ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะแคมป์แล้วนะครับณวันนี้นะครับผมนี่คุณป้าก็ตกปลาอะไรนะมาถึงก็ คืออยากตกนานแล้วนะครับผม แล้วก็น้ำเชี่ยวมากนะครับเราก็จะนอนพักบริเวณแถวนี้นะครับผมตั้งแคมป์กัน
อะไรเลยลูกเราจะมาเยี่ยมมาเที่ย
นะ
อะไรเลยถ้าเราก็
โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวนั่งพักก่อนเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วก็เราก็ช่วยเต็มที่พักนะครับผม ก็ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปโยนเบ็ดนะครับนะลองหาเสบียงนะครับผม นะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็มาลุ้นไปพร้อมกันทุกคนก็ตอนนี้อยู่ใต้ร่มไม้มันก็จะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ตกบ่ายแล้วพระอาทิตย์ก็จะ อยู่หลังเขานะครับผมเพราะเราอยู่ใกล้ตีนเขามากเลย โอเคหลังจากนี้เราเราไปขึ้นไปตามน้ำเชี่ยวนะ ลองไปโยนเบ็ดดูนะครับเนี่ย ก็เราจะใช้เหยื่อนะครับทุกคนก็เป็น ตั๊กแตนที่เราจับได้นะครับที่มันตามไฟมาตอนคืน นะครับเกี่ยวเบ็ดนะครับเป็นเหยื่อ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกับ น้ำเชี่ยวในป่า ครับผมตอนนี้เนี่ยก็คือ ลงเบ็ดตีเหยื่อตั๊กแตนไม่ได้เลยนะครับผม ก็เลยกล่าวว่าจะกลับที่พักแล้วนะครับแล้วก็จะทิ้งเบ็ดไว้นี่แล้วก็จะเอาเบ็ดปากคันใหญ่ที่เราได้เตรียมไว้ในตอนกลางคืนนะครับ มาลงนะครับผมนะ ก็ไปเตรียมเบ็ดแล้วก็มาลงแล้วก็จะกลับมาดูเบ็ดอีกทีนึงนะแต่ก็จะทิ้งเบ็ดคันนี้ ไว้ที่นี่นะครับผมในน้ำเชี่ยวนะครับให้เหยื่อมันลอยนะครับผม เขาเรียกเหยื่อลอยนะ โอเคทุกคนก็ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะกลับที่พักก่อน นะครับรู้สึกเหมือนเริ่มหิวแล้วนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ ดูครับหน้าผารกมากไป นะ บรรยากาศธรรมชาติที่นี่สวยมากเลยนะผมบอก แต่ว่าจะมาลงเบ็ดตรงนี้ในเบ็ดใหญ่นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้สักคันหนึ่ง งามเชียวนะครับผม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวกลับที่พักก่อน เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่ง ที่พักเราเลยดีกว่านะเพราะว่า มันรกแล้วมันเป็นหน้าผาด้วย โอ้โห โดนทิ่มแล้วไงกู อ๋อ ไปละ